เอาเลิกแน่ อื้อ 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 โอ้คนเฒ่าบ่มีแห้งพี่น้อง
โอ้ยข้าของไว้
ข้าหักใหม่ อีกดอกนึง นี่
นี่
นี่ดอกนึง พี่ก้อน อยากงัดแทนแม่นบ่ล่ะผู้มึงอยู่น่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ คลิปนี้สิเป็นคลิปที่สาวหนุ่ยให้เห็นว่า หลังจากที่เราเก็บลงมาแล้วนะคะเฮาก็สิมาล้าง คือเห็ดที่ได้วันนี้หนุ่ยบ่ได้ถ่ายคลิปหลายเด้อค่ะ ก็จะให้เห็นแค่บางส่วน นี่ค่ะ เห็ดปวก พร้อมที่สิไปจำหน่ายปากทางค่ะ เห็ดตะไคร้ คัด สวยๆนะคะ เตรียมพร้อมไปจำหน่าย ขายอยู่ไสสาวน้อย เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ ขายปากปากซอยเนี่ยล่ะค่ะ ติดถนนใหญ่เนี่ยล่ะค่ะ บ้านผือใหญ่หมู่ห้า ที่ร้านซ่อมรถช่างน้อยค่ะ ถ้ามาจากทางรัตนะก็สิเลยโรงเรียนมาหน่อยหนึ่งก็สังเกตขวามือไว้เลยค่ะ แต่ถ้ามาจากทางสีขอนะคะ ผ่านหน้าวัดเริ่มสังเกตซ้ายมือไว้ค่ะ จะมีร้านซ่อมรถ สังเกตมึงสินั่งขายอยู่นั่นล่ะค่ะ นั่งเล่นนั่งหัวอยู่นั่น ขายขายเบิดแหน่บ่เบิดแหน่ ก็ขายนะคะ เดี๋ยวสิให้มึงนำว่า จัดร้านแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อุ้ยเปิดตัวเปิดตัว เปิดตัวคุณยาย ปีนี้ปวกปวกทำงานดีเด้อค่ะ ปีนี้ นั่นน่ะ ลงเลิกๆนะเด้อ ลงเลิกนะเด้อ ระวังเหยียบเด้อ จัดสรรก่อนเด้อพี่นางเด้อ จัดภาพจัดมุมกันเด้อค่ะ อย่าสิเปลี่ยนสตรีมละพี่น้อง นี่ เข้าแถวหลับแซบ เลิกๆแน่ เลิกๆแน่ อื้อ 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 โอ้คนเฒ่าบ่มีแห้งพี่น้อง
โอ้ยข้าของไว้
ข้าหักใหม่ อีกดอกนึง นี่
นี่
นี่ดอกนึง พี่ก้อน อยากงัดแทนแม่นบ่ล่ะผู้มึงอยู่น่ะ อืม
ขนม
หนึ่งดอก อุ้ย ต้นนี้บ่ขึ้นยาย สองดอก ดอกใหญ่บ่ขึ้น
หมู
สามดอก สี่ดอก ฮาดงามปานใดตัว นี่นี่นี่ดอกนึงนี่
กูเห็นหง
บ่ยายเราบ่เห็นหุงพี่น้องมื้อนี้อากาศมืดแฮง เอ้ยอุ้ยบ่ขึ้น บ่ขึ้น บ่ขึ้นยาย
อืมค่ะ อืมต้นอะไร
บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย บ่
บ่บ่ มีอีกเลยข้างในนี่
อุ้ย มันค่าเขือ
อ่า ถ้าแม่นบ้านนี่คือสิโพนบิน
ดอกบ้านนั่น
ได้ดอกบาน เฮาได้ดอกจูม